กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเรามาอยู่ในเกม Tower of Fun นั่นเองฮะในโหมดของ Roblox นะฮะไม่ใช่ดิวะ Roblox ในโหมด Tower of Fun ถึงจะถูกโอเคเราไปลุยกันดีกว่านะครับนี่ก็เป็นโอ้โหบันไดแห่งความเวิ้งว้างนะฮะถ้าเกิดตกมาทีนี่คือผมคิดว่าน่าจะขึ้นสวรรค์หรือว่าสู่ขิตเลยทีเดียวฮะไปเถอะ ลุยกันดีกว่าครับเพราะว่ายิ่งช้าเท่าไหร่นะฮะก็ยิ่งทำให้เราช้ามากเท่านั้น ถูกแล้ว <laughs> ไปครับ ไป ไปโอ้โห ไปครับลุยกันต่อ ลุยลุย โอ้โห กระโดดไปทีละขั้นไปเด้ <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะผมไม่ได้เล่นนานนะผมบอกกันเลย ไม่เอาฮะไม่เอา ไป ไปค่อยๆช้าช้า ช้าช้า ช้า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 อีกนิดอีกนิด เออ กระโดดไป กระโดดไป กระโดดไปอีกนิดนึง ฮัททุก ฮึบ ฮึบ โหมันไม่มีที่ให้พักเลยนะท่านผู้ชมคือแบบถ้าพลาดทีเดียวคือเรียบร้อย เรียบร้อยโอเคเรามาถึงจุดตรงนี้นะฮะน่าจะเป็นจุดพักละไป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  กระโดด คือห้ามเหยียบตรงนั้นเลยใช่ไหม ไปครับอ้อ my god บ้า มันไม่ยากเกินไปหน่อยเหรอเพื่อน ฮะไม่ยากเกินไปหน่อยเหรอไปครับค่อยๆเดิน ฮึบ ฮึบนี่ค่อยๆไต่ด้านข้างฮึบนี่ค่อยๆไต่ด้านข้าง ฮึบนี่ค่อยๆไต่ด้านข้างครับ การไต่ด้านข้างก็จะเป็นอะไรที่ง่ายนะฮะ โอ้โห มันต้องออกซ้ายนะผมคิดว่านะไปไปปีนปีนก่อนปีนก่อนปีนเสร็จ นี่เราก็ต้องกระโดดด้านซ้ายนะครับ นี่ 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 โอ้โห มันเกินไปมันยากเกินเดี๋ยว ผมบอกเลยฮะมันไม่มียากเกินสำหรับผมครับคำว่ายากเกินไปนี่มันไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของผมเด็ดขาดไม่มีนะฮะผมก็จะไม่สามารถมาถึงโซนนี้ได้โอ้โห ให้ตาย ให้ตาย มันจะกระโดดยังไงวะเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยากไปไม่ยากฮะไม่ยากคำว่ายากไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของผมเด็ดขาดไปฮะ ลุยกันต่อ ไปปีนฮะ ไอ้ตรงนั้นคือห้ามเหยียบอ่ะโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยยากเกินไม่มีคำว่ายากครับเมื่อกี้ผมพูดว่ายากไปกี่รอบแล้ววะเนี่ย <laughs> ประมาณ10ยากได้นะ ไปครับโอ้โหจิวครับ ต้องไต่ด้านข้างไต่ด้านข้าง อะไรวะเนี่ย ไต่ด้านนี้ ไต่ด้านนี้ โอ้โห เริ่มหงุดหงิดแล้วฮะเริ่มหงุดหงิดแล้วไป ยิ่งช้ายิ่งช้ายิ่งไม่ได้ตอนนี้นะครับมีคนนู่นปีนขึ้นไปแบบอยู่ชั้นบนแบบบนสุดแล้วอะแบบแทบจะสุดด้านบนแล้วอะ เราต้องผ่านให้ได้นะครับอันนี้เวลานับถอยหลังนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่านับเวลาถอยหลังนี่มันใช้เวลากี่นาทีหรืออะไรยังไงนะ นับเวลาถอยหลังนี่คือมันจะรีบแชทหรอหรืออะไรนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องไปรอดูนะครับว่าเวลาหมดมันจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองแต่ว่าก่อนหน้านี้เราต้องผ่านด่านนี้ให้ได้ก่อน โคตรยาก ไม่ยากฮะอย่ายากถ้าพูดคำว่ายากมันจะยากครับท่านผู้ชมไปฮะกระโดด ก่อนอื่นเราก็ต้องกระโดดเข้าด้านซ้ายไม่ได้ฮะต้องเอาซ้ายก่อนแล้วก็ขวาอีกทีแล้วก็ขวาอีกทีผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ไปครับ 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 ไปครับโอ้โหถ้าอยู่ด่านนี้มาประมาณ2 นาทีกว่าแล้วนะจ๊ะ ไปครับอย่ากลัวอ้อ อย่ากลัวครับถ้ายิ่งการทำอะไรยิ่งกลัวนะฮะก็ยิ่งทำให้เราแพ้โอ้โห ตาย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  ไปครับ ลุย let's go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  อ่าฮะ ซ้ายแล้วก็ขวาถูกต้องซ้ายแล้วก็ขวาซ้ายแล้วก็ขวาขวาแล้วก็ตรง โอ้โห ติดอะไรวะน่า อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมีคนชนะขึ้นโอ้โหที่หนึ่งแล้วเหรอ ถามจริงเหอะ อ๋อคือเรามีเวลา10 นาทีนะครับในการผ่านด่านนะฮะผมคิดว่างั้นนะ หรือเปล่าหรือว่ามันจะรีทุกๆ10 นาทีอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เออ ค่อยๆไปครับอึ๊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 บ อึ๊บอึ๊บกระโดด ในที่สุดผมก็ผ่านฮะโอ้โหอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อ ฮึบโหปีนสีเหลืองเหรอ เอ๊ะมันปีนจังไดวะมันปีนจังไดวะท่านผู้ชม มันปีนจังไดวะ อ้า ไอ้ตายสิซาร่า ไปด้านขวากันแล้วกัน เอ้ย ฮึบ โอ้โห เหลืองอ๋อยเลยเหลืองอ๋อยเหรอเหลืองอ๋อยเหรอเฮ้บ ชิวๆครับชิวๆฮะ ชิวกว่านี้มีอีกไหม กระโดดขึ้นมาตรงนี้ฮะแล้วก็กระโดดตรงนี้ครับ โอ้ถ้าแบบนี้ฮะผมเล่นได้ทั้งวันครับบอกเลย โอ้โห ไปฮะกระโดด กระโดด กระโดด เดี๋ยวกระโดดด้านข้างกระโดดไปหนึ่งทีกระโดดไปหนึ่งครั้งจ้ำไปอีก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 เฮ้ โอ้มันหมดเวลาโอ้มีเวลา8 นาทีต้องเริ่มใหม่ครับ โอ้แล้วด่านมันเปลี่ยนใหม่ด้วยปะเนี่ยโอ้โห โอ้โหให้ตายเธอมีเวลา10 นาทีนะฮะในการผ่านด่านไม่เชิง10 นาทีหรอก8 นาทีด้วยซ้ำมั้ง โอ้โห คือต้องเลียเมื่อกี้มีคนชนะแค่คนเดียวเองนะ คือแบบไอ้คนนั้นแม่งพลิ้วจัดอะแบบพลิ้วจัด พลิ้วจัด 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 อ้อเกือบเกือบเกือบครับ เราต้องไม่ตก ผมคิดว่าด่านมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆป่ะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ เออ ด่านมันเปลี่ยนเรื่อยๆครับท่านผู้ชม หรือเปล่าวะ โอ้โห ผมบอกเลยว่า ยากจัดตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะวิดีโอประมาณหลายนาทีแล้ว ประมาณ10นาทีได้แล้วนะ จะไปยังไงเนี่ย โอ้โห ไอ้บ้าเอ๋ย โอ้โห ให้ตาย เริ่มใหม่จากนี้ ก็ลองให้ทุกคนมาเล่นดูนะฮะ แม่ง ยากจริง <laughs> ไม่มีเวลาจำกัดด้วยนะฮะ ถ้าไม่มีเวลาจำกัดผมว่าน่าจะเล่นได้ทั้งวัน อ้อ ตาย ตาย โอ้ โอเคครับ เดี๋ยว <laughs> น่าจะไม่ชนะนะ น่าจะไม่ผ่าน 10 กว่านาทีอ่ะ ใครจะไปรอดวันนี้ ค่อยๆไปครับ เทคนิคฮะ เหมือนเดิม เรามองที่พื้นนะฮะ เราจะได้รู้ว่า เราสามารถกระโดดข้ามได้แบบ perfect หรือเปล่านะ ตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่มีใครผ่านถึงตรงนั้นนะ ผมกำลังคิดว่าน่าจะหาวิธีผ่านกันอยู่ ยากจัด ยากเกิน ยากไปปะเนี่ย ช้าๆครับ ช้าๆช้าๆ ไปครับ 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 ผมบอกได้เลยว่าผมน่าจะเล่นทั้งวัน อย่างเงี้ย ว่าจนกว่าจะผ่านด่านนะครับ โอ้โห ตาย โอ้ทำไมมันเกินไปปะวะ <laughs> เดี๋ยวกระโดดข้างกันแล้วกัน ฮึบ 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 กระโดดอีกที โอ้โห ดูข้างหน้านี่ครับ แม่งพลิ้วจัดอะ <laughs> แล้วดูผมสิ ไม่ได้เล่นนานนะ ผมไม่ได้เล่นประมาณ 3-4-5 วันแล้วแหละ เลยแบบนิ้วแข็ง โอ้โห กระโดดพลาด ไงล่ะจ๊ะ โอ้โห ให้มันตายไปข้าง อันนี้ผ่านไป2นาทีกว่านะ ผมยังอยู่ด่านเดิมอยู่เลย คือแม่งยากจัด ยากจริง ยากจัง ยากจังโว้ย ยากจังครับ ยากจังเลย พจนานุกรมผมต้องเขียนไว้แล้วสำหรับด่านนี้ <laughs> ตกลงไป โอเค คราวนี้นะเราก็เดินชิวๆครับ ไป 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 ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะผ่านยังไงดีวะ ผมคิดว่ามันน่าจะกระโดดข้ามจากตรงนั้นได้ มันไม่สามารถปีนด้านข้างได้นะผมเดานะ เดี๋ยวต้องลองดูครับ เฮ้ย ได้ยังไงวะ เฮ้ย คือ แม่งต้องเทพขนาดไหนวะ อ๋อ ไม่มีเฉียงๆนิดนึงครับ เดี๋ยวผมต้องลงก่อน เมื่อกี้เห็นไหมท่านผู้ชม คือแม่งเขากระโดดได้ไงวะ แป๊บเราต้องถอยมาอีกนิดนึง อ๋อ นี่เราต้องมองจากตรงนี้ โอเค โอ้โห แจ่มชิวลี่ฮะ ยากแล้ววัดดีๆ <laughs> ผมคิดว่าน่าจะต้องกระโดดไปข้างหลังป่ะ เพราะว่าข้างหน้า เดี๋ยว ค่อยๆนะฮะ ช้าๆครับ ช้าๆ โอ้โห เอาช้าๆ ช้าๆ ฮึบ ในที่สุด เราก็ผ่านตรงนี้ โอ้ my god กว่าจะผ่านด่านได้ให้ตายเถอะซาร่า มีเวลาอีก4 นาทีครับ กว่าเราจะเคลียร์ด่านนี้ได้ โอ้โห มีคนนะ เห็นไหม เขาคงไปตรงกลางกันแล้วอะเห็นปะสีแบบสีเหลืองๆอะ โอ้โห โคตรเอา โคตรเก่ง ผมนี่ต้องเล่นอีกสักประมาณสัก3 ปีอย่างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถึงจะเก่งได้เท่าเขานะ โอ้ อันนี้ก็ยากเกิน หมุนปวดหัวไปหมดแล้ว เอ้า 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 นิดเดียว อ๋อ โอเค โอเค เริ่มใหม่ครับท่านผู้ชมทุกท่าน มันยากเกิน ไปฮะ กระโดดต่อ ถ้าเกิดหมดรอบนี้นะฮะ ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปนะฮะ เพราะว่า <laughs> มันใช้เวลาประมาณ10 กว่านาทีนะ ไม่รู้ว่าจะมีคนดูอยู่หรือเปล่า เอื้อ ไปฮะ ไปครับ อันนี้เราต้องห้ามกระโดด กระโดดแค่นี้ครับ กระโดดเสร็จ กระโดด ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ มันเดินได้เลยเหรอ เดี๋ยว มันน่าจะเดินแบบเดินข้ามไปเลยหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมต้องลองดูนะ มันหลอกให้เรากระโดด มันหลอกให้เรากระโดด ผมคิดว่างั้น มันหลอกให้เรากระโดดนะ ดูทรง ดูทรง บายครับ ช้าๆ เล่มพาเล่มงาม ได้พาเล่มงาม เฮ้ย มันจะกระโดดยังไงวะ เอ้ย เอียงข้างครับท่านผู้ชม <laughs> บายครับ บายครับ โอ้ ยากเกิน บายครับ บายฮะ ช้าๆ ช้าๆ กระโดด กระโดดไป ไปฮะ ไปฮะ กระโดด กระโดดไป เออ ไปครับ ช้าช้าช้าๆเอ๊สีน้ำเงินแล้ว โอ้ย มันติดอะไรวะเนี่ย อีก2 นาทีฮะ โอ้โห กว่าจะผ่านได้แต่ละอัน มันยากซะเลยสักเหลือเกินนะฮะ โอเค โอเค ให้กดซื้ออะไร เราไม่ซื้อนะฮะ ไม่ซื้อทั้งนั้น ไม่ซื้อทั้งนั้น โอ้โห เอ้า เกือบตก เอ้า เอ้า อีกนิดเดียว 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 เราจะสีเทาแล้ว มันมีคนไปขึ้นไปสีเทาฝั่งนู้นแล้วอ่ะ โอ้โห โคตรเร็ว โอ้โหล่วง มันเกินไปปะเนี่ย อีกนิดนึง ไปครับเพื่อน ไป ไป let's go let's go and down the way let's go and down the way โอ้โห อีก1 นาทีนะฮะ ก็จะ reset ด่าน ตายแล้วกูใช้เวลานานเหลือเกิน โอเคครับ โอ้ เมื่อกี้เราผ่านแล้วนะ แค่ไปสัมผัสเมื่อกี้เราก็ถือว่าเราผ่านแล้ว โอ้โห ปึ๊บ ตรงกลาง ตรงกลาง ตรงใหญ่ ตรงกลาง ตรงกลาง ตรงนี้ ด้านข้าง ด้านข้างเสร็จ ด้านหน้า ด้านหน้าเสร็จ ด้านข้าง โอเค ไปครับ อีกนิดนึง เอ้า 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 ไหล พวกนั้นมันขึ้นไปได้ยังไงวะ เก่งเกิน โอ้ my god ไปครับ ลุย โอ้โห โอ้โหใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นลูกพ่อ โอ้โห อีก50 วิ ได้แค่ครึ่งทางครับท่านผู้ชม ผมคงไปต่อมากกว่านี้ไม่ไหวแล้ว นะจ๊ะ นะจู โอ้โห มันเกินไปปะเนี่ย เออ เออ ไปครับ ไปครับ 40 วิ 40 วิ ต้องผ่านด่านนี้ให้ได้ เอาแค่ครึ่งทางพอฮะ โอ้โห มีคนได้ที่1แล้วอ่ะ เห็นป่ะ โอ้ my god อัจฉริยะ อัจฉริยะ เออ โอ้ ตาย ตาย เออ เริ่มลนครับ เริ่มลน เริ่มลน โอ้โห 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 เยี่ยม เก๋กูด very good เก๋กูด very good ไปครับ ไปต่อฮะ สีเขียว ห้ามโดนสีเขียวอ่อน เด็ดขาด ถ้าโดนสีเขียวอ่อน เราก็จะตาย กลายเป็นจิ๊กเลโก้นะฮะ กลายเป็นเลโก้ลายอ่ะโอเค เราขึ้นมาสีเหลืองนะครับ และก็ตกลงไปเรียบร้อยฮะ หมดเวลา โอ้โห นี่นะฮะ ก็ด่านมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ สุ่มด่านไปเรื่อยๆนะ ใครที่อยากจะเข้ามาเล่นฮะ ก็เข้ามาเล่นได้ เกมนี้นะฮะ ก็ชื่อว่านี่เลยครับ Tower of Fun Pro Mode นั่นเองฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะ eieiko คาสกิคนเดิมคนนี้นะครับ ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ